สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เสียงกระซิบจากภพก่อน ที่ซึ่งความรักไม่ได้หมดไป มันแค่เปลี่ยนรูปแบบการอยู่ในหัวใจ ตอนนี้ขอเชิญคุณฟังเรื่องราวของคำมั่น ที่เคยเอ่ยในวันที่เจ็บที่สุด บางพันธะไม่ต้องรื้อฟื้นเพื่อย้ำเจ็บ แค่รับรู้เพื่อปลดปล่อยกันและกัน เคยมีภพหนึ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งยอมตายเพื่อปกป้องชายที่เธอรัก แต่การตายนั้นไม่ใช่การเสียสละแบบงดงามเสมอไป มันมีคำมั่นที่เธอกระซิบในใจว่า ถ้าเราจะไม่มีวันได้รักกันอีก ขอให้เธอไม่ลืมว่าฉันเคยมีอยู่จริง และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของพันธะ พันธะที่เกาะติดความเจ็บ ความหวัง และเงาที่ไม่มีวันจาง เมื่อเวลาผ่านไป เธอกลับมาเกิดใหม่ และพบเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่รู้ว่าเธอคือใคร เขาไม่ได้จำคำมั่นนั้นได้ และเธอก็ไม่แน่ใจว่าคำมั่นนั้นควรถือไว้ต่อไปหรือไม่ หากคุณเคยมีคำมั่นในใจที่เจ็บ และยังไม่เคยได้รับคำอธิบายจากใคร ขอให้คลื่นนี้เป็นการคืนอิสรภาพให้กับตัวคุณเอง เพราะความรักที่แท้ไม่ต้องยึดครอง และหัวใจที่เติบโตย่อมปล่อยให้พันธะจบ โดยไม่ต้องให้ใครกลับมา